สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเต้มงคลกิตติ์เตือนอัจฉริยะเผยวันมือปืนจะบุกยิงขอให้ยกเลิกงานยังคงมีประเด็นให้ตามอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทล่าสุดสสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ระบุข้อความว่าพี่อาจจะเดินทางไปไหนต่างจังหวัดหรือกทมสิบสี่พฤษภาคมหกห้าขอให้ยกเลิกจะมีมือปืนสี่นายนั่งรถปิกอัพสีเขียวประกบยิงพี่อัดรอดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้แต่ตำรวจสองนายไปด้วยไม่รอดท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ